เงาอีหลีเนาะ นี่เนาะมีน้ำบ่ ถอนแห้งบ่ได้ไอ้นี่กระเด็นเข้าตาเลยนะ มีฟ้าร้อง มันมีฟ้าร้องไม่มีลมกันโชกเนาะ มันก็ตก ธรรมดาเนาะมีลมนิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็ยังโอเคหน่อยอย่างเงี้ยพอออกมาเดินได้ แต่ถ้าฟ้าร้อง มีลมอย่างเงี้ยโอ้น่ากลัว ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ ยังไปไหนไม่ได้เนาะ อาทิตย์กว่าๆแล้วไปไหนก็ลำบากว่าฝนมันตกเนาะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่ ไปไหนก็ลำบาก วันนี้ก็เลยจะพา เอฟ ซี ออกมาเดินดู ทุ่งนาเนาะ ว่าหลังจากที่ ที่ทำนา ที่ปักดำเนาะปักดำเสร็จแล้ว ดูต้นกล้าต้นข้าวก็เริ่มเขียวเลยนะ พา เอฟ ซี เดินดูทุ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดินดูเนาะเวลาฝนตกไปด้วยเนาะ มันก็มีฝนลินๆอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดินดู ตามท้องไร่ท้องนา ธรรมชาติบ้านนาเนาะว่าจะเป็นยังไง ที่ ดำไปประมาณ ใกล้จะเดือนแล้วมั้งนี่เนาะ ใกล้จะเดือนแล้ว เริ่มเขียวแล้วเริ่มสวยแล้ว เริ่มเขียวแล้ว ดูก็เป็น บรรยากาศของท้องไร่ท้องนาจริงๆแล้วทีนี้ พอเริ่มมีข้าวมีน้ำแล้ว เริ่มเขียว ที่ ยังมีเหลืองๆหน่อยก็ ก็เพิ่งจะดำไปเนาะ ดำทีหลังเนี่ย กำลังกำลังเริ่ม เริ่มมียอดขึ้นมาแล้ว สำหรับ นาหว่านเนาะนาหว่านเนี่ยยังไม่ตัดใบเนาะตรงเนี้ย แต่หญ้าเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดใบ พอตัดใบแล้วหญ้ามันก็จะตายเนาะ ทั้งหญ้าทั้งข้าวแล้วเนี่ย เป็นนาหว่านเนาะยังไม่ตัดใบเนี่ย โน่นแหละที่เขาตัดอยู่โน่นนะ จะไป เอฟ ซี เดินดูเนาะ ยังไงก็ไม่ได้ไป ข้างนอกแล้วเนาะก็อยู่เลาะๆแถวบ้านนี่แหละ ดูบรรยากาศ เวลาฝนตก ที่จริงแล้วฝนมันตกก็ เมื่อกี้นี่ยังตกอยู่นะ พอเดินออกมาแล้วมันก็จะ มีแต่ ปล่อยๆเนาะ ไม่เยอะ ว่าฝนตกมาหลายวันแล้วแต่มันก็จะไม่ตกหนักอะไรนะ มันมีบางช่วง มันก็ตกหล่อเลี้ยงตลอด มันก็เลยมีน้ำอยู่เงี้ย ก็เลยพอมีน้ำอยู่ นี่จะไป จะไป หา ถ่ายคลิปที่ไกลๆก็ไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าฝนมันตก นี่ เลยเพิ่งตัดหน่อย เพิ่งตัดใบเนาะเนี่ย แทบไม่เหลือเลยเนาะ ตัดใบวันสองวันนี้ เริ่มแตกแตกยอดขึ้นมาแล้ว นี่เนาะ เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกยอดออกมาแล้วเนี่ยเพิ่งตัด สองสามวันเนาะ บรรยากาศ ตามท้องไร่ท้องนา ช่วงนี้ฝนมันก็ นั่นแหละครับ ท้องฟ้า เมฆก็ไหลอยู่เงี้ย มันก็คงจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันนะนะ เป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้ว มืดครึ้มไปหมดแล้ว เดี๋ยวตกเดี๋ยวมันก็หยุด ก็อย่างนี้ตลอด เดี๋ยวไปดูน้ำในสระเนาะตรงโน้น ว่าจะมีเยอะไหม นี่เนาะ ใช้หลี หลีแบบเก่าเนาะ แบบเก่าแต่ว่า ใช้ดางแล้วต่อไปเขาใช้ดางหมดแล้ว ตรงนี้น้ำ เป็นคลองไหลลงเนาะ น้ำในนี้ก็เยอะกันนะเนี่ย เยอะเริ่มเยอะแล้ว เนี่ย น้ำก็เริ่มเยอะแล้ว นี่เนาะ นี่ น้ำเริ่มเยอะแล้ว ฝนลงเม็ดอีกแล้ว มันก็จะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอย่างนี้แหละ ครับ เสียงฝนเนาะ นี่แหละ ชีวิตบ้านนาเนาะอย่างเงี้ย ฝนตกลินลินเนาะ ก็จะตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกอย่างนี้แหละ ไปไหนมันก็ลำบากเนาะ ก็เลยพา เอฟ ซี ออกมาดู ธรรมชาติของ ชาวไร่ชาวนาเนาะ ลุยน้ำเนาะ เดินลุยน้ำ ตามคันแทนาเนาะ ว่าเริ่ม เริ่มมีน้ำน้ำเริ่มเยอะแล้วเนาะ ก็มันตกอยู่หลายวันแล้วแต่มันจะตก ก็ตก มันก็ตกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จะตกหนักหรือมันก็ไม่หนักนะ มันก็มาเติมเรื่อยๆมันก็เลยน้ำก็เลยเยอะ ก็เริ่มมีน้ำ นี่ที่ตัดแล้วเนาะ เริ่มแล้ว เริ่มแตกใบใหม่แล้ว ที่ยังไม่ตัดก็ มีแต่หญ้า ตัดไปแล้ว ยอดใหม่มันก็เริ่มแตกออกมาแล้ว ยอดข้าว หญ้ามันก็จะตายเนาะหญ้ามันแก่แล้ว น้ำท่วมมัน ฝนก็โปรยโปรยอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะ ดูมืดมืด วันทั้งวัน เห็นดวงอาทิตย์แล้ววันนี้ เอาละ นะ คือภาพบรรยากาศของ ฝนตก ฝนตกลิน พา เอฟ ซี เดินดูเนาะ เวลาฝนตก ดีอีกอย่างมันที่ฝนตกอย่างนี้มันก็ดีอีกอย่างคือมัน ไม่มีฟ้าร้องเนาะ ยังดีหน่อย คือภาพบรรยากาศของ ฝนตก ฝนตกลิน พา เอฟ ซี เดินดูเนาะ เวลาฝนตก ดีอีกอย่างมันที่ฝนตกอย่างนี้มันก็ดีอีกอย่างคือมัน ไม่มีฟ้าร้องเนาะ ยังดีหน่อย ไม่มีฟ้าร้อง มันมีฟ้าร้องไม่มีลมกันโชกเนาะ มันก็ตก ธรรมดาเนาะมีลมนิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็ยังโอเคหน่อยอย่างเงี้ยพอออกมาเดินได้ แต่ถ้าฟ้าร้อง มีลมอย่างเงี้ยโอ้น่ากลัว น่ากลัวมากเลย นี่ครับ นี่เนาะ ฝนตก บรรยากาศฝนตกเนาะ เอฟ ซี ออกมาเดิน ดูฝนตกดูท้องไร่ท้องนาเนาะ ธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เพราะว่าไป ไปไหนไม่ค่อยได้เนาะมันไปไกลไม่ได้เพราะฝนมันตกอย่างเงี้ย ก็เลย ถือโอกาสพา เอฟ ซี มาเดิน เดินดู เดินดูธรรมชาติเนาะ ดูหญ้านี่ก็เขียวเขียวเนาะเนี่ย นิ่มๆ แดดไม่ออกแน่วันนี้เพราะว่า มันครึ้ม ตรงนี้ยังยังไม่ตัดเนาะยังไม่ตัดใบตรงนี้ยังไม่ตัดใบเนาะ จะเป็นอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจะมีน้ำ ตลอดแล้วเนาะไม่แห้งเหมือนเดิมนะทีเนี้ย มาละ บางครั้งก็วิ่งเลยเนาะฝน นี่ จะเดินไปโน่นหน่อยเนาะ ไปทางต้นตาลเนาะไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ ไปดูไปได้ไหม ไปได้ไหมตรงนั้นเนาะ พา เอฟ ซี เดินอย่างนี้แหละ วันนี้ ไม่ได้ไปไหนก็ดูนี่แหละเนาะ ธรรมชาติ แถว ท้องไร่ท้องนาเนี่ย เมื่อฝนมันไม่เป็นใจนะ จะไปข้างนอกก็ไปไม่ได้ นอกก็ไปลำบาก แล้วก็เดินดู ตามท้องนานี่แหละ ดูความเขียว ดูท้องฟ้าหน่อยเนาะ เมฆมันก็ไหลอยู่เงี้ย น่าจะมีพายุอะไรหรือเปล่าเนาะ จะเริ่มคลุมไปหมดแล้วเนาะ เริ่มมืดเริ่มคลุมไปหมดแล้ว กระลอกกระลอกกระลอก นั่น จะมาถิ่นเนาะ ตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยเนาะเนี่ยเถียงเนี่ย ไม่มีใครอยู่เนาะ ตรงนี้ก็มีสระด้วย นี่ มีสระ เสียงน้ำไหลเนาะ น้ำจากไหนไหล น้ำขุ่นๆเนาะ โอ้นั่นจะมีปลาเนี่ย นั่นนั่นนั่น น่าจะมีปลาอยู่ มะเขืออะไรมะเขือพวงเหรอเนี่ย ใช่ไหม นี่ ต้น แล้วก็นี่ เอ่อ อะไรนะกะเพรา หอมจริงๆเลยกลิ่น สุดยอดเลยเนี่ยนะ กะเพราธรรมชาติเนี่ยหอมจริงๆเยอะด้วยเนี่ย นะ ไม่เหมือนกะเพราที่เขาใช้กรุงเทพ อันนี้หอม หอมมาก นี่ ปีนะ กล้วยธรรมชาติมีตัวต่อด้วยเนาะ มีตัวต่อด้วยเนาะ อันตรายนะ เราจะไปตรงนี้เนาะ ไปเข้าในในดอนตรงนั้นเนาะ ต้นคอเนาะ แต่ไม่มีลูกเนาะ ลูกมันไม่มี พา เอฟ ซี มาเดิน ดูธรรมชาติ ตาม ตามไร่ตามนาเนาะ เพราะว่าไม่ได้ไปที่อื่นแล้ว ก็เริ่ม สว่างออกนิดหน่อยแล้วก็ใหม่แล้วเนี่ยแล้วรอบนี้ มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ แต่มันแดดคงไม่มีแล้ววันนี้ เนาะ จะแดดเนี่ยคงไม่มีแล้วแหละดูดูแล้ว อันนี้เป็นต้นหญ้าเนาะ ต้นหญ้า ไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ จะมีไหมเห็ด ไม่ได้มาหาเห็ดเนาะ เดินเข้ามาสัก ไปลำบากเนาะ ตัวนี้เป็นป่ามันเนาะ เราจะไปทางไหนอะเพราะว่ามัน มีน้ำในใบไม้เนาะ จะโดนกล้อง ทางออกดีกว่าเนาะ ไม่เหมาะ เหมาะที่จะเข้ามาด้วยเนาะ กลัวมันโดน โดนกล้องเนาะ ปกติ ปกตินี่ถ้าเจอจอมปลวก จะมีเห็ดเนาะแต่ก่อน เห็ดชอบออกตรงนี้จอมปลวกนี่แหละ แต่ทุกวันนี้ไม่มี ดูต้นบกต้นนี้ โคตร โคตรโคตรเลยเนาะ สามคนสี่คนโอบนั่นแหละมั้ง เนาะ สวยด้วยนะ ใหญ่มาก นี่เนาะ ต้นมะม่วงต้นมะม่วงป่าต้องเรียกเนาะ เรียกต้นมะม่วงป่าเนาะ ต้นใหญ่เลยนะ ที่ตัดแล้วนะ ที่ตัดใบแล้วเนี่ยเขียวเลยเนาะ ที่ตัดหลายวันแล้วเนี่ย สองสามอาทิตย์แล้วมั้ง เริ่มเขียวแล้ว เดี๋ยวเอาเริ่มมีลมแล้ว เริ่มมีลมแล้วเนาะ เนาะ ไหลลงโน่นเลย อ่าอ่า ลมชักแรงแล้วชักแรงแล้ว ไม่รู้ลมจะอยู่ไหมเนี่ย ลมยิ่งขาดขาดอยู่เนาะ นี่ ซีดูบรรยากาศ ตามท้องไร่ท้องนาเวลาฝนตกฝนลินเนาะ เป็นตัวแทน มาเดิน พา เอฟ ซี เดินดูเนาะ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องไปไหนไง จะพา เอฟ ซี เดินดูเองเนาะ โอ้โหโอ้โห มีลมนิดหน่อยเนาะ แค่นี้ไม่เป็นไรเนาะ ทุกวันนี้คนจะย้ายออกมาอยู่ที่ไร่ที่นาหมดแล้วนะ มาอยู่ในบ้านแล้ว บ้านมันเริ่มแออัดแล้ว ยังงัน ยาบ่ จะไปยังว่างัวบ่มี มีอยู่บ่ มีจักโต บ่ มันมีหน่อยแท้ ว่า คือบ่ให้มันหลาย บ่หาหลายๆ โอ้ยเลี้ยงตัวเดียวพอกระเทิน พี่ อ้ายอ้าย อ้ายเนาะ เดี๋ยวไปดูกระถอนก้าหน่อยเนาะ ของเนี้ย เปียกแล้วด้านหลังเนี่ย ลมก็ไม่อยู่แล้วลม เนาะ ที่ตัดไปแล้วเนาะ ปล่อยน้ำขังไว้หญ้าก็ตายหญ้ามันขึ้นไม่ได้เนาะ โดนน้ำ อันนี้ที่ดำเนาะที่ดำ เดี๋ยวมันก็จะเขียวแล้วเนี่ย โอ้ ลมชักเริ่มลมแรง ถอนกล้าอยู่ ถอนกล้าบ่ บ่แม่นหากระปู จักแล้ว เออ ดูว่านั่งหากระปู ช่วงนี้ มีน้ำเลยเนาะ ถอนก็จะลำบากกันเนาะ แม่นบ่ถอนยากบ่มีมีน้ำนี่ มีถอนยากเนาะมีน้ำนี่เนาะ มันกระเด็น โอ้มันคือเหงาแต่กาย เหงาอีหลีเนาะ
ถอนม่วนอยู่
นี่เนาะ มีน้ำบ่ ถอนแห้งบ่ได้ไอ้นี่กระเด็นเข้าตาเลยนะ โอ้ยลม ลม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  เนาะ ไปดำให้ได้อีก
ลูกรับจ้างก็เจ้า
เออ ถอนกล้ารับจ้างเนาะ นี่แหละครับชีวิตชาวนา เออ กว่าจะได้แต่ละเม็ด กว่าจะได้มาเป็นข้าว ฝนตกก็ต้องสู้ นะ พา เอฟ ซี เดิน เลาะ ท้องนา ตอนฝนรินเนาะ ไปไหนไม่ได้ก็ต้อง เดินดูอย่างนี้แหละ ตามท้องไร่ท้องนานี่เนาะ นี่ ไอ้ตรงไหนที่เขาตัดหญ้าไปให้วัวให้ควายนี่ก็เดินง่ายหน่อยเนาะ อย่างตรงนี้ คงยังไม่ได้ตัดเนาะถ้าเป็นตัดแล้วจะมีใบ ใบมันลอยอยู่เนาะ ถ้าตัดแล้วมันจะไปลอยใบลอยอยู่เนาะ เดินไปก็ต้องระวังหน่อยเนาะเพราะเท้าพลิก มันลื่นเนาะ เวลาฝนพรำ เอฟ ซี ได้ดูกัน รู้สึกว่าจะ โล่งๆนะฝั่งนี้เนาะ ฝนมันจะหยุดหรือเปล่า หรือว่ามันจะหยุดสักครู่แล้วมันก็จะมาใหม่เนาะ จะไปออกทางไหนแล้วเนี่ย หาทางออกก่อน เข้ามาทางหาทางออกไม่ได้นะ ตรงนั้นเขาก็ล้อมรั้วไปนะเพราะว่าเป็นที่ หลายที่หลายเจ้าเนาะ บางคนก็ล้อมรั้วไว้ เพราะมันที่ไม่เยอะนะตรงนั้น อ๋อ ตรงนี้น่าจะทำที่ดักปลาได้เนาะนี่ น้ำไหลแล้ว อันนี้นาดำ ครับสำหรับคลิปพา เอฟ ซี เลาะทุ่งในวันที่ฝนรินเนาะ ก็ ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกเนาะแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ